ดูดิ
โอ้ย
แม่นี่แม่กลัวแม่โดนไฟดูดมากเลย
เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเชิญผู้ใหญ่อีกหนึ่งท่านนะพอดีท่านรีบมาขอขึ้นก่อนนะฮะคุณเจแปนพานุพันธ์ครับเชิญครับ
อ่า ซับสองผลงานเพลง
ร้องอะไรอ่ะ
ร้องเพลงไงพี่
สวัสดีครับแม่แม่ทุกคนฮะสวัสดีฮะ สวัสดีครับผม
วันนี้มางานบวชน้องซันน้องซันเขาเป็นลิเกเอางี้ดีกว่าพี่ไม่ต้องร้องเพลงก็ได้ถ้าเกิดพี่ไม่ถนัด
เออไม่ถนัดเลย
เป็นร้องกลอนลิเกสักกลอนหนึ่งแล้วกันอ่ะ
<laughs> ไม่ถนัดกว่าอีกไอเวน
ไม่รู้
มึงบ้าหรือเปล่า
เห็นเดินหน้าหวานมานึกว่าร้องลิเกได้
เพิ่งกินน้ำตาลมาหน้าเลยหวาน
เออ
นี่หนูคู่แข่งไลอันไล
อันนี้อะไร
ไลอันซันไล อ่ะแม่ยังอยู่เหรอเนี่ย โอ้โห เรานี่ไม่พักเลยนะ เออไปใครลูกใครหลานก็พาไปนอนบ้านไป สงสารวะ ผลงานเพลงต่อไปอะไรน้อง
อะไรนะ
เสียงหายเลยกู
เสียงเหมือนจะปิ้นนิดนึง
เออ ผลงานเพลงต่อไปอะไรดี
พวกผมตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วเหรอ
ใช่ครับเพราะว่ามีศิลปินมากมาย อวยพรน้องหน่อย
อ๋ออยาก อยากให้พูดอะไรหน่อยนึงนะครับก็วันนี้เดินทางมาจากเอ่อ
อ๋อ
Workpoint เลยนะครับพอดีว่าไปถ่ายรายการมาด้วยแล้วก็ตั้งใจมาที่งานบวชของน้องน้องซันนะครับที่เป็นเอ่อน้องที่รักมากสนิทด้วยนะครับผมและที่สำคัญคือว่าพี่อยากจะบอกกับทางเจ้าภาพนะคุณพ่อคุณแม่นะแล้วก็น้องซันผมอยากจะบอกว่า
ว่า
โต๊ะจีนเหลือไหมตรงนี้ นี่ขับรถมาแสบท้องมากเลยเจ้าภาพเจอหน้าปุ๊บขอถ่ายรูปก่อนเลยไม่เคยถามกูเลยสักครั้งว่าหิวไหม
เขายุ่งอยู่หรือเปล่า
เอ้ย
แต่เขาเตรียมไว้พี่แล้วโต๊ะหนึ่งน่ะ
ใช่ข้างหลัง
อะไรนะ
โต๊ะหนึ่งของพี่คนเดียวเลย
นะ
เตรียมไว้แล้วโต๊ะหนึ่งแต่สังเกตว่าทำไมบนโต๊ะมีธูปปักอยู่ด้วยกูสงสัยตรงนี้
อ่า
ไม่รู้ให้ใครหรือเปล่า แป๊บนึงนะนี่ญาติใครปะเนี่ยเอาไปหน่อย แต่วันนี้ดีใจมากนะที่เห็นน้องชายเนี่ยบวช
ครับ
และที่สำคัญคือว่าพรุ่งนี้อยากให้ทุกคนนะฮะพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับมาร่วมลำหน้านาคกันด้วยนะ
ครับ
เออเพราะว่า ผมอาจจะไม่ได้มาตอนเช้าเพราะมีภารกิจตอนเช้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็
ครับ ที่พี่บอกว่าเจ็ดโมงมันเช้าไปพี่ไม่ตื่นหรอกใช่ไหม
ใช่
ใช่
นี่เจ้าวาตื่นยังไม่รู้เลยนะเจ็ดโมงเนี่ย นะครับก็ยินดีกับพ่อนาคด้วยนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวมีศิลปินร้องเพลงอีกอีกหนึ่งคนใครฮะ
โอ้คนนี้ศิลปินนักร้องสาวสวยครับ
ครับผมจากไหนฮะ
จาก ชัวร์เอนเตอร์เทนเมนต์ครับขอเสียงปรบมือให้พี่แตงกวาครับผม
นี่
มาแค่นี้ โอเคครับครับ